องรีสอร์ทเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ให้ดูก่อน เราจะมาเก็บ ผักหวาน ใครเคยเห็นต้นผักหวานเนาะ ถ้าบ่เคยเห็นสิพามาเบิ่งต้นผักหวาน ไอ้เนาะว่ากระท่านที่เขามาเก็บนะเจม
แม่น มันบ่แม่นไหนบักคาท่านโบราณแต่มัน
โอ้ยมันใบแม่ง่ายๆกว่าท่านโบราณนะมันสม
เพราะบางทีมันจะเป็นหนอนเป็นอย่างหนนะมันก็เป็น
มื้อเช้าขอยมาอ้าบักขามจุ่มนี่นะเจมเอ้ยนี่สุกบ่แล้วมื้อเช้าขอยมาเก็บบักขามนั่นนี่แหละ
เออเขามาขออยู่เมื่อวานเขามาจะเล่นนู่นน่ะบักคามมันเขาเอาไปเห็ดบักขามเปียก
อืม ก็เอาไปนิดนึงนะส้มส่วนเดี๋ยวเขาจะมาเก็บเอาใหม่อยู่ไปใส่กระปุกไว้แม่คอย
เออเขาเห็ดบักขามเปียก เขาบอกว่าเอาไปไล่ๆแล้วแกแล้วมาแบ่งเขานะเหรอ
มื้อเช้านี่เขาก็เอาไว้วังซิบฟ้านี่นะเพราะเขาไปเฮ็ดอันนั้นแหละน้ำพริกอันนั้นแหละ
เออเอาไปโลด
มันสูงของกะเพราเนาะเขากำลังสิพาดเขาแบบ
คือพ่อ
สวัสดีค่ะ นี่ต้นมะทุเรียนนะจ๊ะ นี่คืออาณาเขตของมาดามเจมส์ค่ะ เดี๋ยวมาดามเจมส์จะเปิดช่องอยู่นะคะแล้วค่อยติดตามเจมส์จะขึ้นมาเห็น YouTube
เขาบ่เคยเห็น
โอ้ย
รักว่าเขาจะเฮ็ดแบบ
กะเฮ็ดเลยกะทายก็บอกทุเรียนกะว่าวไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ ข่อยกับบอยเป็นคือกันนั่นแหละ
บอค่อยเดี๋ยวให้ค่อยอันเฮ็ดข้อไก่เขากันค่อยจะไปเฮ็ดสวนพูน
ดูมะพร้าว
แล้วค่อยก็จะมาแบบ
มะพร้าวดกมากนะจ๊ะ มะกงมะกล้วยมีเบิด อ๋อเขาห้องน้ำไม้สังไพ่บ่น้ำไม้เพียงอันนี้นะก็น้ำไม้ที่เขาจะเอาลงนะ
ไม่บก
น้ำไม้บง นี่นะคะต้นผักหวานนี่เด้อ
มันมีบ่มีดอกหาวเด้อ
เออ
เบิ่งข่อยลงมาเบิ่งซื่อๆว่ามันมีบ่
นี่จ้ะ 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 ได้ละยอดหนึ่งนะจ๊ะ แม่เขาว่า เขาว่าแม่เรียกว่าไปอันไปบอกไปเก็บผักหวานค่อยว่าสิไปเล่นว่างทองอยู่ได้เพิ่นว่า ได้มาเพียง ไปเบิ่งซื้อก็อย่าไปเบิ่งเพิ่นว่า
เป็นเหี้ยก็มาเลย
มาแล้วสิมักเว้าความหลัง
ฮะ
แล้วสิมักเว้าความหลังผู้เฒ่า ว่าบ่แล้ว
อยู่ ว่าก็ว่าแล้วเนาะ
เรื่องเขาตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหามแล้วก็สิขุดขึ้นมามันก็สิบ่จบสำหรับเรานะ
นี่ไง นี่ไง ตอนนี้อ่ะ
อ้าผักกระเฉดเจมส์ดูดูผักกระเฉดสิ
นี่ไงครัวคุณหนุ่ย
โอ้ต้นนี้เลิศมากนะคะ แต่ว่าฉันจะตั้งกล้องยังไงดีเนี่ย
หน่อยหน่อยหน่อยๆนี่เอาเลยเด้อนี่ เอาให้มันมันจังสิแตกไม่ฮะ เอาผิดถุงอ่ะ
มื้อนั้นที่ข่อยเอาเมื่อที่ข่อยเก็บกับเจ้าน่ะเพิ่นเอาไปออมใส่หยังเพิ่นว่าไปออมกินอะไรผักหวานออมโลดว่ะ ข่อยมีเนื้ออยู่หน่อยหนึ่งข่อยสิให้เลาออมกินน่ะนะออมให้เลากินมื้ออื่น แกง
ก็นิมนต์เนี่ยค่ะ หนุ่ยมีคนไปเก็บคันว่าเก็บนะ แต่ว่าค่ะคนบอกอันนี้ก็ไปให้เก็บเด้อแม่ก็ก็ได้ บอกคันไปคือตาเฮาเนี่ยก็ไปอันนั้น แต่แบบยายนางโอ้ยบอกคือหนูอีกแล้ว
เว้าโลด
ยายนางใหญ่ แม่หมายจันทร์ไง ยายนางนี่ไงนางหนู อันนั้นนะเขาเขาสิมาเอาอันนั้นมาบอกคนงานก่อนนะ เขาสิมาเอามะเขือโอ้แม่บอกว่าแม่ปลูกไว้บ่แม่ขายให้ยังไง เอาแบบเอาจนเบิร์ดได้หมดไม่ได้เอาไปกินนะเราทำ
เอาไปขาย
บอกว่าเอียงเออไปเฮ็ดอันสมไปน้อยไล่ ก็เรื่องของเจ้า คอยมาเอาทุกปีนะเออนั่นสินะ
อืม อืม อืม
เออถ้ากินใครจะไปว่านะอันนี้เอาไปเฮ็ดขายของเนาะ
อืม
ลืมสิมาซื้อห้าวหรือสิหน้าใดกับบ่อยว่าใดมานี่เล่งมาเลย เขาแต่เขาใจว่าเป็นพี่น้องกัน
อืม
มือแรกมันมาเอาอย่างบุหมักพริกบ่เลยถ้าเอาไว้นะมันสิเน่าเออให้มันเน่าทิ้งอยู่นี่ละให้มันให้ละแม่ขอให้เอาเลยแม่
อืม
เออ แบบ มือแห้งอะนะ โอ้ก็เขาก็ไม่เคยเจอเนาะ เขาก็ช็อกอยู่นะตอนแรก เขาไม่เจอคนแบบนี้ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้คบคนแบบนี้
ว่าเขาเขาที่จะมาหน่วยเขาจะมาค้ามสุดเลยเขายังแนมแนมแนมมาอีกคอยปิดหนานะ
อืม
โอ้ยคุณแม่กูก็ว่าผู้ไร พอนี่หน่วยเขาขอบักค้ามสุกแล้วคอย
เจ้าอะไร
โดยไพ่อันนี้แนมได้ได้อีกโอ้ยกรอบผู้ไรมันมา เอาไปเอามันมาเอาเจ้าของคนฟักเขาเขาทำมากองเอา
ไม่ว่านะไอ้หนุ่ยก็แบบว่า เออบางที่แบบ เราเป็นคนแบบหัวสวนไปแล้วไปเอาเบิร์ดยายอันนี้นั่น
อืม
ก็สิแบบ ไอ้หนุ่ยจะเอาบ่เบิดบอก
ไม่ใช่
เจ้า
โอ้
คนก็ว่ามันหยอดใหญ่นะหยอดนั้นเจ้าคือพลาดไปได้
เขาก็กล้ากองมันเลยมันหัก
เจ้าค่อยๆกองกองกองแล้วแบบมันบ่หามันบ่หาเนี่ย เจ้าค่อยๆกองแบบ ตอนแรกข่อยเก็บพักบ่เป็นนะแม่ข่อยมายืนเบิ่งข่อยเฮ็ดบ่เป็นเลยแหละ แล้วฉันก็ไม่ได้แบบ พูดอะไรจ้า ไปมาเลยจะดูได้นะจ๊ะ อะไรไปต้นใหม่ อะไรอีกแค่นั้นน่ะ
ใบผักหวานหนึ่งใบมาคือใบดอกมะลิเนาะ
เออ
<laughs> ไข่มดแดงกับแพง
เชื่อขอยอยู่ดอก
ไข่
สมัครว่าขึ้นคน บอมันบ่แม่นว่าว่าขึ้นคนนะเขาเมามอยกันแบบนี้นะ
โย ใครสิหู้มาแล้วสิมาเก็บไว้แต่ในใจมันก็เป็นไปบ่ได้เด้อ มันสิของมันสิค่าจังวะนะ
บอกเนี่ยเขาแบบว่าเขาแบบคุยกันแบบนี่อะนะเขาบ่ได้แบบว่า ไม่ได้ใส่ไข่ให้คนอื่นหรือพิดกันหรือเสีย
เว้านัวหัวม่วนเนาะ
เขาก็บอกตามที่เขาหูเขาเห็นอ่ะ อุ้ยเขาบอกสู่กันฟังนะแม่
อันใด โอ้ยเขาก็บ่มาลอกหวยนะเฮ้ย
ป้าขนาด เออคือสุขหัก
แต่กี้เนาะตอนเฮ็ดหม้องนั้นมันน่ะโล่งอยู่เนาะมันมาน้ำมันขึ้นมาแล้วมันไหลเนาะ
หลักค่ะ
นี่ห้อยแขนนะจ๊ะ เบิ่งบรรยากาศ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 บ้านนอกของเรา มันช่างน่าอยู่เหลือเกิน
คนที่บอกว่าเจ้าก็เห็นทางอยู่สวัสดีจ้า
<laughs>
บอกกูพ่อแม่น่ะแย่สมพูเลย
อืม
มาหาบอกกูสวัสดีจ้า
อ้ามะขามก็นี่ก็มีเจม
ก็มีมีตั้งหลายต้น
เราแบบมาเก็บเอาฝักเนี่ยฝักสุกมันร่วง นะคะผักหวานไปบ่เคยเห็น
ไปบอกแอนั่น เจ้าก็ไปขอขมาแม่เจ้าพ่อเจ้าดีกว่า มันเป็นอย่างคือแบบ อืมอะไรก็ตา
ของข้าวอะ
พี่หน่วยเห็นบ่ นี่ยังค่ะตาเฮา
ใส่
ถ้ารับตายทานบ่ทานดวง
โมมีมันออกไปแล้วมั้ง
ขอขมาพ่อแม่เจ้าบางทีชีวิตมีอะไรดีๆขึ้น
ไม่รู้เขาเคยทำหรือเปล่า
ก็ใช่ไงเราก็บอกเขาเนาะ ถ้าเขาทำแล้วเขาดีเราก็ได้บุญไง
เปลี่ยนแต่เขาบ่เคยเห็นนั่นแหล้ว
เขาบ่เคยเห็นเขาก็ต้องเคยลองเห็นแล้วเนาะ
ลูกเพิ่นแต่งงานรู้สึกว่าบ่เห็นในห้องแม่เขานะซ้ำฝาประตูเรือนเนี่ยลูก
ไป
เขาสิถ่ายส่งมาให้เจ้าเบิ่งอยู่ เมียเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ยืนเมียเพิ่น เขาสิถ่ายส่งมา
บ้านเราก็ถือกัน
บ่แล้วเอาถิ่มละมั้ง อ๋อ
ไม่ต้องเอาอันอันนี้ออกได้นี่
อันใด
เอาเอาเอาใบมันออก
เจมนี่นะต้องถามมันใบเกิดใบก่อนบ่
เอาเลยเลย
ใบพี่ตัง กินก้านมันบ่
มันก็ มันก็กำลังแตกเนาะ
ขากนะ
แต่กินได้
ไม่ขอชิ้นก่อนไปตาซองเขาเรียกว่า
แต่มันแตกเอาไหม
สิถ่ายมันออกใบ
มันก็แตกเอาไหม เออมันก็บ่มีเนี่ยอันกิน <laughs> ถ้าถ้ามันหาออกใบมันก็ได้กินใบมัน
อยากไข่หมด
มันกำลังแตก
อยากไข่หมดแดง มูไซยายน่ะบ่เคยนั่นน่ะ
เออ เราก็สิมาเก็บด้วยกันแล้วเนาะ
เออแล้วบอกอ่ะหมักฮุง
เออ
เป็นเลขอาราบิกอยู่ได้
ยังเป็น <laughs> ยังเป็นหมาอีกนะเนี่ยเลยแล้วปลูกอย่างนั้นมันบ่ค่อยตายนะเขาปลูก
อืม
ถ้าปลูกมันบ่อยากขึ้นนะ เจ้าคือเบิ้งเสือสิได้โลหนึ่งสามร้อย
โอ้ยมันน่ะเบาแต่พักเนาะ
ไม่ได้แบบง่ายๆนะจ๊ะ อาจจะได้เงินสามร้อยอ่ะ แต่ยามมันหลายน่ะข้าวเดียวหูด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 เอา มือนึงก็ได้หกร้อยแปดร้อยเป็นพันอยู่
อืม
เก็บโลด มันหลายกะ มาเก็บมันจะเน้นหลายแล้วแบบถ้านั้นก็แบ่งเอา ยายหมีนี่แบ่งแน่อันอ้อม จักหน่อยนะ
อืม
เก็บไปเอาไปนะ แต่เวลาเก็บนะก็ พากันฆ่า เพื่อที่ใด ไปย้อนนั่นพวกไปหาเนาะสมัยแต่ก่อนเนาะ
โอ้ยไปหาอยู่ดง
เออ
เขามาขายในตลาดนะเนาะ
เขายังว่า ผสมพระเจ้าอันว่าขายแพงอยู่เด้อ
ห้าสิบบาท
อันนี้เฮาน่ะยังมีหม่องเก็บเพ่งมาโลดเนาะ อันน่ะหาจะโกกอยู่เสีย
จักสิปีนไปจักสิ
เออ พ่อให้เขาอยู่ดอก
บ่มีไผเข้ามารับส้มเลยเนาะ สิออกแล้วเด้อ สร้างเด้ บ่มีไผเข้ามาให้กำลังใจเลย กำลังใจไม่มีเลยนะ ไม่ยิง
นั่งแป้งนะอันนั้นนั่นบ่
ลูกเล่าผู้หลาเด้
กับอันเฮ็ด ยูทูบ กันบ่
เฮ็ดไก่อ้ายมันเป็นคนวางแผนไว้แล้วน้องมันเฮ็ดสารต่อของอ้ายมันก็ซ่องหนึงแล้วอ้ายมันก็เฮ็ดให้ของมันน่ะดิมันก็จะมีรายได้ได้ แบ่งก็มีรายได้ได้ ตอนแรกมันก็บ่ค่อยอยากไล่อ้ายมันก็คือบ่ไล่ ไล่ดูดู ตัวคือบ่เฮ็ด มันก็ไล่บางมื้อมันก็ไล่มื้อใดมันเมื่อยมันก็บ่ไล่ มื้อใดมันขายของดีมันบ่มีเวลา
ได้อยู่ไม่ใหญ่ เออเอา
กำลังคิดว่าเออหาผักน้ำอ๋อไก่
อืม เอามากินเลยแล้ว เอาบอย ฮะ เออไม่เป็นไร
เอาเบิ่งมากระทันดูมันเบิดแล้วเฮ้ย
โอ้ยอีหญิงมาเอาเมื่อเช้าเนี่ย
บ่
จะเอาไปตำอยู่ให้ดอก ถ้ามาเอาถุงยังไง ไปโหลด จ้ามันบ่อันมันบ่แมง
โอ้ยยอดอะไรเนี่ย
มันแมง
ตะกี้เฮามากินเหล้านะเราปลูกแล้วบ่หรือยังบ่ปลูก
ปลูกมันสิน้อยอะสิ
มันก็หลายปีแล้วเนาะ
เออ
ข้อยไปอยู่กรุงเทพก็ยังเจ็ดปีแล้วนะ คือว่าค่าอยู่แล้วเดี๋ยวนะ ก็ไปไปมามา แล้วก็เจอโควิดก็
มาแล้ว
เกือบบ่ตอนละโควิดแล้วข้อยบ่ได้มามาบ่ได้ข้อยอยากมาจะตาย แม่ข้อยคุมให้มาว่ามาซะก่อนลูกเอ้ย มันดีมันไคจังไปแม่เอ้ย คันเฮามานี่หมายถึงเฮาต้องคืนร้านเขาได้เฮาเฮ็ดเบิดตั้งหลายได้ร้านน่ะ บัดนี้เฮาสิไปกู้ลูกค้าแล้วได้ลูกค้ามันก็เหี่ยเบิดแล้ว อ่ะก็แล้วแต่เจ้า เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวกูนี่ก่อน เป็นกับปัวเอาแล้วแต่เจ้าเบิ่งกันเอา โยกันมากก็ได้ทำก็เฮาเริ่มต้นใหม่ได้แม่นบ่แหละ ลูกค้าเฮาเหี่ยเบิดนะ ก็เลยสู้ทนไป ลูกค้าก็สิเหี่ย เฮาก็อยากมาอยู่ โทรไปคุมื้อคุมื้อมาซะลูกเอ้ยมาซะมันดีจังคืนเมื่อ มาพักอยู่บ้านเฮาจักสองสามเดือนได้เราก็ย้าน เฮาก็โอ้ย ผัวก็ไม่เอา
อ่านข่าวอยู่นะ
ถ้ากลับนะกลับได้นะ แต่ว่าร้านเราล่ะ
เออ
บัดนี้เฮากลับเฮาก็บ่อยากจ่ายแล้วค่าร้านบัดนี้คันเฮาบ่อยากจ่ายปุ๊บ หรือเฮาสิเช่าร้านถิ้มไว้บ่แม่นบ่แหละมันก็บ่แม่นแนว วันนี้ลูกค้าเฮาเด้ผู้เขาบ่หนีเมือเด้สักก็มี มันมีทั้งที่คนกลับแล้วก็บ่กลับนะ
ต้องไปหูดเอาเดิน เพราะว่าเอา เอาเบิดเลยค่ะนะใบมันน่ะกินได้ แต่ว่าก้านมันน่ะ
เออก็หูดเอา
บางอันมันจะแข็งมันจะหูดเอา เพราะว่าถ้าถ้ารูดให้เลยน่ะมันจะช้าไง
มันก็หลายแล้วนะ
เออหลายแล้ว
ไปแบ่งยายหนุ่ยอีกเนาะ หนูข้าวเด้อเฮ้ยโอ้ว่ากินข้าว กินข้าวกับหยังน้อ
เขากินกับปุ้นเนาะเขา
ก็กินกับปุ้นกับกันนั่นแหละเฮาก็บ่บัดนี้ฮอดเวลาเฮากินยาตอนแลงเฮาได้เนี่ย
เออ เออมันเป็นอันนี้ อย่างอย่าง อันนั้นนะบอก
เอาข่อยก็ยาที่ข่อยไปหาหมอมื้อนั้นเด้ ข่อยต้องกินให้มันเบิดได้ข่อยต้องกินสามเดือนเด้อเจมเบ เออไขมันข่อยนั่นแหละ แม่ข่อยว่านั่นแหละบอกให้ไปตรวจก็บ่ไปตรวจ มีแต่คิดว่าตัวเองเป็นนั่นเป็นนี่แต่บ่ฮู้จักต้นสายปลายเหตุ เมื่อไปตรวจน่ะเพิ่นเพิ่นปลุกข่อยนะแต่เช้าพู้นเด้อ หนุ่ยลูกเพิ่นว่าไปย่างเขาบ่ไป หนุ่ยเพิ่นว่า อืม ข่อยน่ะเป็นคนขี้ย้านเวลาตรวจร่างกายข่อยย้านย้านข่อยเป็นนั่นเป็นนี่ อ้าดอกแคเจมเอ้ยเอาหน่อยไหมเก็บเมื่อหน่อยไหม ปล่อยปล่อยให้มันบานทำไมอ่ะ โอ้ยปุ่มนั่นนะเฮ้ย
ยังไงเราเก็บกันอันนี้ เอาเลยเอามาโหลด
เสียดายแล้วไอ้มันก็สิร่วงโรย
เออ
พักอันนี้เวลาเขาเก็บนะเบิ่งคือจังหลายๆเวลาลงหม้อนะ
อืมเดี๋ยว
เจ้าไปทางใดเบิดเจ้าไปทางใดเบิด <laughs> ข้อยคือแนมบ่เห็นเจ้าขึ้นมาหาข้อยแหน่จากหม้อนั้น
หมด
มื้อนี่แหละฉันสิแกงเลยนี่
เอ
เพราะว่าแม่ฉันจะต้องมา
อ แฮ่แฮ่แฮ่
แต่มาแต่อันนั้น
เอาอีกนี่ก๊กนี่สุดท้ายนี่
มาแต่หลับผัดแล้วก็สิโอ้ยหิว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 คือมื้อน่ะก็ หมูหมูมาแต่ก็โอ้ยเหนื่อยๆหิวได้หิวได้หิวได้ จ้าหิวเพียงไปอยู่เบิดมื้อ
ยุ่งมุงเราว่าหิวเลย
ไปเลาะไปนอนเล่นอยู่ร้านอื่นเบิดมื้อ มาเฮือนแล้วหิวโลด เอ้าเจ้าคือบ่กินมาแต่พุ่น <laughs> ข้อยว่า
แล้ว
เป็น
พอแล้วพี่อยู่ในเฮือนพอไป
อืม
ไอ้นุ้ย
อะไร
กระทุง มันตั้งกล่องมาน่ะ ย่านฮัก เบามือไว้อยู่เลย
คุณสามารถโหวตสตอรี่โหวตนะได้บ่โหวตผู้ใดดอก มืออัน
เลิศจริง
ผู้มั้งเขาว่าผู้เดี๋ยวถ้าคอยเดาเอาเจ้านี่
ถือเด็กบ่วะ บอ เด็กแกล้ง
มันหยังเดี๋ยวแกล้งส่งลูกไปมาอีกแล้ว
โอ้ แกล้งนะมันจะมีแกล้งโมผู้นี้ผู้นี้แล้วตัดผู้นี้ออก
อืม
<laughs> โมผู้นี้ตัดผู้นี้ออก อะไร อืมของเจดาด้าเอาแอดแท็กมาล่ะ
ก็ได้ อืม
คนสวยขี้เมา อุ้ยถ้าเฮาเก็บก็น่าจะพอๆกัน
อืม
ผู้ชาย ผู้ชายน่ะ คนดีทำไมหน้าตาไม่ค่อยดี แต่คนไม่ดีก็ทำไมหน้าตามันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไปแล้วสำหรับคลิปนี้พอก่อนนะจ๊ะ ไม่มีใครเข้ามาดูเลย แม่จะขับรถกลับบ้านแล้ว สมสม